ในวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ คำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับแต่ลักษณะของค่าอำนาจจำแนกในเรื่องนี้นะครับก็จะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆในแง่ของการเปิดตารางนะครับต้องบอกพวกเราก่อนว่าในการเปิดตารางเนี่ยนะครับหลังๆเนี่ย ความนิยมอาจจะลดน้อยลงไปนะครับตารางจุงเตฟานที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับถือว่าเป็นตารางสำเร็จรูป ที่เมื่อก่อนอาจจะ ช่วยได้ในการที่จะไม่ต้องไปคำนวณให้วุ่นวายเหมือนที่เราได้เรียนรู้ในวิดีโอก่อนหน้านี้มานะครับเพียงแต่รู้สัดส่วนของคนที่ตอบถูกกับคนในกลุ่มสูงกลุ่มต่ำนะครับเราก็สามารถจะเอาค่านั้นมาเปิดตารางได้เลยนะครับแต่ ยังไงซะเราก็ต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าจุงเตฟานเนี่ยก็มีชื่อเสียงในเรื่องของที่เราจะได้คุ้นกันบ่อยมากก็คือเรื่องของเทคนิค 27% ในการเลือกกลุ่มสูงกลุ่มต่ำนะครับ เรียนรู้กันก่อนครับว่าจุงเตฟานหรือในการคิดค้นตารางสำเร็จรูปของจุงเตฟานเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะแก้ปัญหาการคำนวณที่ซ้ำซ้อนของวิธีการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับจากการคำนวณดังที่พวกเราได้เรียนรู้ผ่านมานะครับตารางสำเร็จรูปของจุงเตฟานเนี่ยจะใช้วิธีการแบ่งกลุ่มเก่งและก็กลุ่มอ่อนโดยใช้วิธีเทคนิค 27% นะครับถือว่าเป็นการกระจายของคะแนนในลักษณะของเส้นโค้งปกติวิธีนี้จึงเหมาะสำหรับการวิเคราะห์แบบทดสอบนะครับที่มีผู้เข้าสอบจำนวนมากๆนะครับโดยมีข้อกำหนดเบื้องต้นว่าผู้ทำถูกได้1แล้วก็ทำผิดได้0นะครับเช่นเดียวกับแบบ point biserial นะครับ จากนั้นจึงจะนำคะแนนมาเรียงลำดับจากคะแนนสูงไปยังคะแนนต่ำแล้วก็คัดเลือก 27% ของกลุ่มที่ได้คะแนนสูงเป็นกลุ่มเก่งแล้วก็คัดเลือก 27% ของกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำเป็นกลุ่มอ่อนนะครับจากนั้นก็นำมาแจกแจงแต่ละข้อคำถามของแบบทดสอบนะครับว่ากลุ่มเก่งทำถูกกี่คนกลุ่มอ่อนทำถูกกี่คนนะครับ เมื่อแจกแจงกลุ่มเก่งและกลุ่มอ่อนนะครับว่าทำแบบ ทดสอบถูกกี่คนแล้วก็จึงเปลี่ยนข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นสัดส่วนของ PH แล้วก็ PL แล้วนำสองค่านี้ไปเปิดตารางสำเร็จรูปของจุงเตฟานนะครับซึ่งในตารางเนี่ยดังภาพที่พวกเราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับจะบอกค่าอำนาจจำแนกเป็นจุดทศนิยมพร้อมทั้งบอกค่าความยากง่ายของแบบทดสอบได้อีกด้วยนะครับอย่างที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นครับว่าจริงๆตารางสำเร็จรูปของจุงเตฟานนี่มีประโยชน์มากครับแต่พอณปัจจุบันเนี่ยด้วยมีโปรแกรมสำเร็จรูปเข้ามานะครับก็ทำให้เรายิ่งง่ายต่อการคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับโดยที่เราก็ไม่ต้องคำนวณด้วยไม่ต้องเปิดตารางด้วยนะครับแค่คลิกอย่างเดียวแต่เพียงแต่ว่าต้องอ่าน output นะครับของ print out ที่เราเอามาจากการคำนวณนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาพวกเราไปเรียนรู้การใช้โปรแกรม SPSS ในการคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกครับ ในการคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะไม่ได้แตกต่างกันนะครับ จริงๆ คือคำสั่งเดียวกันเลยกับ การหาค่าความยากง่ายนะครับ กดเมนูคำสั่งเหมือนกับการหาค่าความเชื่อมั่นโดยใช้ Alpha Cronbach เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงตัวรายละเอียดข้างในเนี่ยนะครับ จึงไม่ได้มีความแตกต่างนะครับ เพียงแต่ว่าตอนค่าที่อ่านเท่านั้นที่จะแตกต่างกันนะครับ ว่าเราต้องไปดูตรงไหนตารางไหน เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ไม่ยากแต่ว่าต้องรู้รายละเอียดนิดหน่อยว่าคำสั่งคือคำสั่งไหน ตอนอ่านผลที่ได้ต้องอ่านต้องดูตรงไหนนะครับ ว่าหลายคนหลังจากที่เคยดูงานหรือตรวจผลงาน ของนิสิตนักศึกษาหรือวิทยานิพนธ์หลายเล่มเนี่ยพบว่าใช้ค่าอำนาจจำแนกผิดตารางนะครับ ผิดข้อมูลนะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเวลาที่ดูค่าอำนาจจำแนกต้องดูตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราได้ข้อมูลการไป try out นะครับ กับนักเรียนหรือกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับ กลุ่มที่ try out ของเรา โดยข้อสอบของเราเนี่ยก็เป็นตอบถูกให้ 1 ตอบผิดให้0นะครับ เราก็จะมาหาค่าอำนาจจำแนกกันว่าตกลงจำแนก ได้ดีเพียงใดนะครับ เราก็กรอกข้อมูลลงไปใน SPSS ได้เลยนะครับ หรือจะทำจาก Excel แล้วก็ Copy มาวางที่ SPSS ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้วิธีการทำใน Excel แล้วก็จริงๆมัน ส่งเข้ามาที่ SPSS ได้นะครับ แต่ในบางรุ่นก็สามารถส่งเข้ามาได้ บางรุ่นก็อาจจะ ยังไม่ได้รองรับของการใช้ตัว Excel โดยตรงนะครับ สมมุติว่าเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากรอกข้อมูลไปแล้ว เรามีข้อสอบ 10 ข้อนะครับ เราเอาไป try out กับกลุ่มตัวอย่าง 30 คนนะครับ ขั้นตอนต่อมา เราก็มาเลือกโปรแกรมนะครับคำสั่งดูว่าจะเป็นคำสั่งไหนนะครับ ไปเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัวค่าความยากง่ายนะครับ ก็คือไปที่ analyze นะครับ ไปที่ scale นะครับ scale คือข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เลือกค่าตรงที่ เขียนว่า reliability analysis นะครับ เพราะมันคือคำสั่งกลุ่มเดียวกันเลยกับการหาค่าความเชื่อมั่นนะครับ โอเค พอเลือกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลองคำนวณนะครับ ขออนุญาตรีเซ็ตกลับมา เราก็เลือกข้อที่เราต้องการจะหาค่าอำนาจจำแนกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการจะเลือกทุกข้อเราก็ select เลยครับ เราก็เลือกทั้งหมดนะครับ กดตรงข้อแรกนะครับ แล้วก็กด shift นะครับ แล้วก็ไปกดตรงข้อสุดท้าย มันก็จะ select มันก็จะเลือกให้เราทั้งหมดนะครับ เราก็ส่งไปยังช่อง items นะครับ เพื่อเราจะใช้ในการคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกนะครับ หัวใจสำคัญของการคำนวณโดยใช้โปรแกรม SPSS นะครับอยู่ตรงนี้ก็คือตรง statistics นะครับเราต้องเลือกให้ถูกต้องเนาะเราต้องเลือก item เราต้องเลือก scale เราต้องเลือก scale if item deleted นะครับเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถิติที่เกี่ยวข้อง กับสถิติพื้นฐานในการคำนวณรายข้อนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดไปที่ continue ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าในการหาค่าความเชื่อมั่นอำนาจจำแนกค่าความยากง่ายเนี่ยทุกครั้งเราก็จะมาหาในจังหวะเดียวกัน เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องเลือกตรงโมเดลเนี่ยเป็นอัลฟาด้วยเช่นกันนะครับ สมมุติว่าเราเลือกทุกอย่างครบนะครับ ทุกอย่างครบถ้วนแล้วกดไปที่โอเคครับผม ดูที่ output นะครับ ดูที่ output output ที่ออกมาเนี่ยมีหลายตารางมากนะครับ ตารางที่เราคุ้นเคยกันจำได้ไหมครับ ตารางนี้นะครับ reliability statistic ก็คือค่าความเชื่อมั่นนะครับ ตาราง item statistic นะครับ ตรงช่อง mean อันนี้ก็คือค่าความยากง่ายนะครับ ส่วนตาราง ที่เราจะดูค่าอำนาจจำแนกคือตารางนี้ครับ item total statistic นะครับ ค่าไหนที่เป็นค่าอำนาจจำแนกก็คือตรงนี้ครับ collected item total correlation นะครับ ส่วนนี้คือค่าอำนาจจำแนกนะครับ ค่าอำนาจจำแนกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแต่ละข้อได้เลยว่าข้อที่ 1อำนาจจำแนก 0.28 แสดงว่าอันนี้ใช้ได้นะ แต่ถ้าต่ำกว่า 0.2 อย่างเช่นข้อนี้ข้อ 2 นะครับ 0.186 อันนี้ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องตัดข้อนี้ทิ้งไปนะครับ ส่วนช่องขวามือเนี่ยเป็นช่องที่จะบอกว่าถ้าตัดข้อไหนไปแล้ว ค่าความเชื่อมั่นจะสูงขึ้นนะครับเราก็พิจารณาดูนะครับ จริงๆ ตารางนี้บอกอะไรเราได้หลายอย่างมากนะครับ แต่ในครั้งนี้ต้องการจะให้พวกเราได้รู้ว่าเวลาหาค่าอำนาจจำแนกต้องดูที่ช่องไหนค่าไหน นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมครับทั้งหมดของการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับ แล้วก็เป็นการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS ในการหา ซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็เป็นที่นิยมมากณปัจจุบันครับผม